ภาษามือ
สนับสนุนโดย ใหม่ Yanhee Vitamin Water น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี 200%ต่อขวด
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเผยนายกรัฐมนตรีมือบวมจากการติดเชื้อไม่ใช่โรคเกาต์เทียมล่าสุดอาการดีขึ้นแต่ยังคงงดเยี่ยม
เหนืออีสานยังเผชิญหมอกควันไฟป่าจากอากาศแห้งขณะที่วันนี้ไทยเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการเตรียมรับมือการเกิดพายุฤดูร้อน
รัฐบาลแจ้งภาพรวมอัตราว่างงานแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นสอดรับเศรษฐกิจฟื้นตัวขณะที่บรรยากาศท่องเที่ยววันหยุดยาวหลายจังหวัดคึกคัก
จีนแถลงเป้าหมายตัวเลข GDP ประจำปี 2566 เติบโต5% ในวันเปิดประชุมสภาประชาชนแห่งชาติลดลงเล็กน้อยจากปีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ เรามาเจอกันวันนี้อาทิตย์ที่ 5 มีนาคม 2566 คุณผู้ชมอยู่กับคุณพลอยวรุณวรรณดิฉันจูกาญจนา และล่ามภาษามืออาจารย์ศศิธรค่ะ
รับชมเราได้นะคะผ่านทางหน้าจอ TNN ช่อง 16 หรือว่าจะพูดคุยข่าวสารกันนะคะผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook TNN Live ช่องทาง YouTube TikTok True ID ผ่านทาง TNN ออนไลน์ค่ะหรือว่าจะสแกน QR Code ด้านหน้าจอนี้นะคะเป็นเพื่อนกับเราก็สามารถติดตามข่าวสารได้ตลอดรอบวันเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะวันนี้เรามาเจอคุณผู้ชมในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะแล้วก็เป็นช่วงหยุดยาว 3 วันด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวที่ถือว่าคึกคักในหลายพื้นที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจำนวนของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่นับตั้งแต่ผ่อนคลายมาตรการโควิดมาแล้วก็ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ปีใหม่มาจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาตินั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วช่วงเวลานี้ค่ะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสัปดาห์วันมาฆบูชานะคะหลายจังหวัดเลยค่ะมีการจัดกิจกรรมนะคะโดยเฉพาะจุดที่เป็นพื้นที่วัดใหญ่ๆในต่างจังหวัดนะคะก็จัดงานต่อเนื่องค่ะเดี๋ยววันนี้พาไปดูกันทั้งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และที่นครศรีธรรมราชด้วยค่ะ
ภาพรวมการท่องเที่ยวของไทยเราฟื้นตัวเร็วกว่าที่คาดการณ์นะคะนี่ก็เป็นคำยืนยันจากทางผู้ว่าการททท.ด้วยขณะเดียวกันค่ะเรื่องที่เรากำลังเร่งแก้ไขปัญหากันอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือเรื่องของค่าฝุ่น PM 2.5 นะคะที่ตอนนี้พื้นที่ทางตอนบนของไทยเราเนี่ยหลายพื้นที่เลยนะคะที่เกินค่ามาตรฐานที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีผลกระทบกับสุขภาพประชาชน ต่อเนื่องมานานนับสัปดาห์แล้วหนึ่งปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของไฟป่านะคะในหลายพื้นที่ค่ะยังมีจุดความร้อนแล้วสาเหตุหลักๆเนี่ยก็มาจากเรื่องของฝีมือมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็เร่งบูรณาการแล้วก็เร่งจับกุมแล้วก็ดูแลสำหรับคนที่เขามีการลักลอบเผาด้วยนะคะทำให้เกิดไฟป่าขึ้นในพื้นที่เดี๋ยววันนี้พาไปดูในหลายพื้นที่เลยทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเลยรวมถึงจังหวัดตากนะคะที่ยังพบว่าเกินค่ามาตรฐานอยู่ด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะเดี๋ยวพาไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะช่วงสายของวันนี้มีการแถลงรายละเอียดมาค่ะจากคณะแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าถึงอาการป่วยของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะที่เราเห็นภาพว่ามีลักษณะอาการบวมที่บริเวณมือด้านขวานะคะแล้วตอนแรกมีข่าวออกมาว่าเป็นโรคเกาต์เทียมหรือเปล่าล่าสุดมีการแถลงออกมาแล้วนะคะว่าไม่ใช่เป็นลักษณะของอาการอักเสบนั่นเองค่ะวันนี้ติดตามทุกประเด็นข่าวพร้อมๆกับเราค่ะ
ข่าวเที่ยงวันนี้นะคะมาติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันก่อนนะคะ 5 มีนาคมที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะโดยไปที่ทางตอนบนของประเทศค่ะยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าส่วนกลางวันจะมีอากาศร้อนนะคะอุณหภูมิจะสูงขึ้นตั้งแต่ 35 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะขณะเดียวกันในวันที่ 12-13 มีนาคมนี้ค่ะก็มีการประกาศเตือนนะคะว่าอาจจะเกิดพายุฤดูร้อนได้ค่ะ โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะออกประกาศวันนี้นะคะว่าจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการและสิ้นสุดฤดูร้อนประมาณกลางเดือนพฤษภาคม 2566 สำหรับฤดูร้อนปีนี้นะคะพื้นที่ตอนบนของประเทศค่ะก็จะมีอุณหภูมิที่สูงสุดเฉลี่ย 35.5 องศาเซลเซียสใกล้เคียงกับค่าปกติ ซึ่งอยู่ที่ 35.4 องศาเซลเซียสค่ะแต่ว่าจะสูงกว่าปี 2565 ซึ่งอยู่ที่ 34 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ที่ 40-43 องศาเซลเซียส ช่วงต้นเดือนมีนาคมถึงกลางเดือนมีนาคมนะคะจะมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ในตอนกลางวันส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าอยู่ค่ะ ในช่วงกลางเดือนมีนาคมถึงกลางเดือนเมษายนนะคะคาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนอบอ้าวเป็นระยะอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่ในบางช่วงและเกิดพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่ค่ะ ในช่วงกลางเดือนเมษายนถึงกลางเดือนพฤษภาคมจะมีอากาศแปรปรวนมีอากาศร้อนจัดบางแห่งในบางช่วงมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ขอให้เฝ้าระวังการเกิดพายุฤดูร้อนซึ่งจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกส่วนปริมาณฝนรวมเฉลี่ยปีนี้นะคะก็ใกล้เคียงกับค่าปกติค่ะ ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ช่วงต้นเดือนมีนาคมถึงกลางเดือนเมษายนอุณหภูมิสูงสุด 37-38 องศาเซลเซียสจะมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้เฝ้าระวังช่วงปลายเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะคะจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตกต่อเนื่องตกหนัก ถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนทะเลอันดามันค่ะจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร อาจจะมีการก่อตัวของพายุไซโคลนด้วยค่ะ
และแม้ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศการเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการเริ่มต้นวันนี้นะคะแต่ว่าตอนบนของประเทศโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังอากาศเย็นถึงหนาวค่ะเนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้คาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ 12 และ 13 มีนาคมอาจเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นได้นะคะเป็นอิทธิพลของมวลอากาศเย็นในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนแล้วเกิดการปะทะกันของมวลอากาศเย็นและร้อนทำให้มีลมกระโชกแรงฝนฟ้าคะนองและฟ้าผ่าได้ต้องติดตามสถานการณ์เป็นระยะนะคะ สำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันนี้ค่ะพื้นที่ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอากาศร้อนและฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 15 ถึง 21 องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ 31 ถึง 36 องศาเซลเซียสนะคะยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 4 ถึง 15 องศาเซลเซียสค่ะ
เช่นเดียวกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่มีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 14-20 องศาเซลเซียสสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-14 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้าอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียสสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าอากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ามีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียสสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคใต้ค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานราธิวาสพังงาภูเก็ตและกระบี่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตรค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีห่วงใยสุขภาพของประชาชนนะคะหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศการเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการค่ะเน้นย้ำไปยังหน่วยงานสาธารณสุขนะคะให้ประกาศเตือนแจ้งข้อมูลให้ประชาชนรับทราบค่ะถึงโรคที่ต้องเฝ้าระวังในช่วงอากาศร้อนแบบนี้อย่างเช่นเรื่องของท้องร่วงหรือว่าลักษณะอาการที่เกิดจากการตากแดดนานๆนะคะอย่างเช่นเรื่องของโรคลมแดดนั่นเองนะคะขณะเดียวกันก็เน้นย้ำว่าทุกหน่วยงานราชการค่ะต้องดูแลรักษาเรื่องความสะอาดด้วยค่ะ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมห่วงใยประชาชน หลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศการเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทยอย่างเป็นทางการเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจึงกำชับให้กระทรวงสาธารณสุขเฝ้าระวังและแจ้งเตือนประชาชนเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันโรคติดต่อที่มากับฤดูร้อนส่วนใหญ่มักพบโรคที่เกิดจากการทานอาหารหรือว่าดื่มน้ำที่มีเชื้อปนเปื้อนเข้าไป รวมถึงภัยสุขภาพจากอากาศร้อนที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
สำหรับโรคที่มักพบในช่วงฤดูร้อนนะคะก็คือโรคติดต่อทางเดินอาหารและน้ำเช่นโรคอุจจาระร่วงไข้ไทฟอยด์ไข้รากสาดน้อยโรคอาหารเป็นพิษโรคอหิวาตกโรคโรคไวรัสตับอักเสบเอสามารถป้องกันได้ด้วยการยึดการกินร้อนช้อนกลางล้างมือค่ะกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆช้อนกลางส่วนตัวล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำหรือสบู่แอลกอฮอล์แล้วก็ต้องดื่มน้ำที่สะอาดด้วยนะคะ
ส่วนภัยสุขภาพที่มักพบในช่วงหน้าร้อนค่ะที่ต้องการให้ระมัดระวังเน้นย้ำมานะคะไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยและเสียชีวิตจากภาวะอากาศร้อนลมแดดฮีทสโตรกผลกระทบต่อสุขภาพจากปัญหาหมอกควันการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการจมน้ำด้วยนะคะกลุ่มเด็กๆนี่เสียชีวิตเยอะนะคะในช่วงฤดูร้อนแบบนี้เพราะว่าลงไปเล่นน้ำกันนะคะท่านนายกรัฐมนตรียังเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานราชการเข้มงวดเรื่องความสะอาดในการให้บริการประชาชนไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการรวมไปถึงพื้นที่สาธารณะโดยพื้นที่ให้บริการประชาชนต้องมีความสะอาดอย่างเช่นจุดรอรับบริการโรงอาหารห้องน้ำและขอให้ประชาชนดูแลสุขอนามัยของตนเองด้วยวิธีการที่ถูกต้องเพื่อป้องกันและควบคุมโรคติดต่อรวมถึงระมัดระวังอันตรายจากการเจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิตจากอากาศร้อนด้วยค่ะ
มาติดตามเรื่องของสถานการณ์ไฟป่าในหลายพื้นที่กันหน่อยนะคะอย่างที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะคะจะเห็นว่ามีฝุ่นควันปกคลุมหนาทึบเลยนะคะแล้วก็มีค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานมานานนับสัปดาห์แล้วหลายหน่วยงานเร่งแก้ไขปัญหานี้กันอยู่นะคะส่วนที่จังหวัดเลยค่ะก็ต้องเร่งดับไฟป่าภูสวรรค์นะคะเพราะว่าตอนนี้ลามขึ้นไปถนนสายท่องเที่ยวแล้วค่ะ มาดูในพื้นที่จังหวัดเลยกันก่อนนะคะที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งสกัดน้ำเร่งฉีดน้ำสกัดไฟป่าที่ลุกลามมายังทางหลวงสาย 21 ถนนเลยภูเรือซึ่งเป็นเส้นทางท่องเที่ยวในพื้นที่บ้านภูสวรรค์ตำบลเสี้ยวอำเภอเมืองเลยค่ะไฟป่าจุดนี้เนี่ยลุกลามมานาน3 วันแล้วนะคะในพื้นที่ป่าภูสวรรค์ เขตรอยต่ออำเภอภูเรือแล้วก็ลุกลามติดต่อกันบนภูเขาเป็นแนวยาวประมาณ20 กิโลเมตร ฝุ่นควันจากไฟป่าส่งผลให้ค่ามลพิษอากาศในพื้นที่ขยับไปอยู่ในระดับสีส้มเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ ส่วนสาเหตุของไฟป่านะคะยังมาจากการลักลอบเผาเพื่อหาของป่าและการล่าสัตว์จนไฟลุกลามเกินควบคุมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายยังคงระดมกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อดับไฟป่าในจุดนี้ค่ะ
ไปดูพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะยังคงถูกปกคลุมด้วยฝุ่นควันหนาทึบบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นค่าฝุ่นละออง PM 2.5 พุ่งสูงเกินมาตรฐานและกระทบต่อสุขภาพของประชาชนต่อเนื่องมานานกว่า1สัปดาห์แล้วนะคะสถานการณ์ตอนนี้หลายฝ่ายได้แต่หวังเพียงว่าให้เกิดพายุฤดูร้อนให้มีฝนตกลงมาชะล้างฝุ่นหมอกควันที่สะสมอยู่ในพื้นที่ค่ะ ซึ่งในเช้าวันนี้นะคะกรมควบคุมโรครายงานคุณภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่ในระดับสีแดง 5 จุดด้วยกันนะคะหนักที่สุดเลยคือที่ตำบลหางดงอำเภอฮอดค่าฝุ่น PM 2.5 สูงถึง 157 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรรองลงมาค่ะคือที่ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวก็ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ127 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนบนดอยสุเทพตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วัดได้ 115 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะแล้วในเช้าวันนี้นะคะยังเจอจุดความร้อนจากไฟป่ารวม 88 จุดมากที่สุดอยู่ที่อำเภออมก๋อย 16 จุดรองลงมาคือที่อำเภอฮอดจำนวน 11 จุดค่ะ ส่วนข้อมูลจากเว็บไซต์ iqair.com แจ้งผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศและการจัดอันดับเมืองที่มีมลพิษทั่วโลกข้อมูลณเวลา 8 นาฬิกานะคะเชียงใหม่มีดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่ 185 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 6 ของเมืองหลักที่มีมลพิษทางอากาศสูงที่สุดในโลกค่ะ
อีกหนึ่งพื้นที่นะคะแม่สอดจังหวัดตากค่ะ พบว่ามีฝุ่นควันที่ปกคลุมเมืองเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนเช่นเดียวกันหลายคนบอกว่ามีอาการแสบคอแล้วทั้งแสบคอแสบจมูกแสบตาหายใจไม่สะดวกหน่วยงานต่างๆตอนนี้นะคะเร่งแก้ปัญหาเบื้องต้นเช่นการระดมรถน้ำรถดับเพลิงฉีดพ่นละอองน้ำลดฝุ่นควันเพื่อให้อากาศมีความชุ่มชื้นมากขึ้น ส่วนที่โรงเรียนสรรพวิทยาคมอาศัยสถานีตรวจอากาศของโรงเรียนเป็นหลักเลยค่ะเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนคือถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยค่าฝุ่น PM 2.5 พุ่งสูงเกินค่ามาตรฐานก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังนักเรียนผู้ปกครองงดกิจกรรมกลางแจ้งการเข้าแถวเคารพธงชาติเพื่อลดผลกระทบจากฝุ่นพิษนะคะ ส่วนเช้าวันนี้ค่าฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดวัดได้ 136 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคืออยู่ในระดับสีแดงนะคะที่มีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วค่ะ
กลับมาดูในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะวันหยุดแบบนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านอยากจะออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะไม่ว่าจะไปสวนสาธารณะหรือว่าไปเดินเล่นในพื้นที่ต่างๆนะคะแต่ก่อนออกจากบ้านค่ะเช็คค่าฝุ่นกันหน่อยนะคะทั้งทางแอปพลิเคชัน Air 4 Thai หรือว่า Air BKK นะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะปรากฏว่าปัญหาค่าฝุ่น PM 2.5 ในกรุงเทพมหานครเกินค่ามาตรฐานไป 62 พื้นที่นะคะแล้วก็ประเมินกันค่ะว่าปัญหาฝุ่นเนี่ยจะยังคงเกิดต่อเนื่องไปเพราะว่าลักษณะอากาศของกรุงเทพมหานครในช่วงนี้อากาศค่อนข้างปิดค่ะ ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครรายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือ PM 2.5 เมื่อช่วง 7 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะตรวจวัดได้ 44 ถึง 75 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเกินค่ามาตรฐาน 62 พื้นที่ คุณภาพอากาศอยู่ในระดับสีส้มเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ โดย 10 พื้นที่ที่มีปริมาณฝุ่นสูงสุดได้แก่เขตหนองแขม ตลิ่งชัน หลักสี่ บึงกุ่ม บางเขน ทวีวัฒนา บางซื่อ คลองสามวา จตุจักร และภาษีเจริญค่ะ
สำหรับปัจจัยที่เกี่ยวข้องเนื่องจากในช่วงวันที่ 5 ถึง 12 มีนาคม การระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีค่ะ แต่ยังอยู่ในสภาวะอากาศปิดอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดการสะสมของฝุ่น ในช่วงของวันที่ 5 ถึง 8 มีนาคมเนี่ยพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลอาจจะมีแนวโน้มฝุ่นละอองสูงขึ้นได้ในบางพื้นที่ และตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคมเป็นต้นไปนะคะพบว่าสถานการณ์ฝุ่นจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเนื่องจากมีลมทางใต้ที่ช่วยพัดพาฝุ่นละอองออกจากพื้นที่ได้ค่ะ
ขณะที่ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศรายงานภาพรวมปริมาณ PM 2.5 ในประเทศไทยนะคะตรวจวัดได้ตั้งแต่ 15 ถึง 143 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเกินค่ามาตรฐาน 32 จังหวัดค่ะภาคเหนือปริมาณฝุ่นสูงสุดเลยนะคะคุณภาพอากาศอยู่ในระดับสีแดงมีผลกระทบต่อสุขภาพดังนั้นเน้นย้ำค่ะประชาชนควรเฝ้าระวังสุขภาพลดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าการใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองถ้าหากมีความจำเป็นตรวจเช็คค่าฝุ่นแล้วเราเป็นกลุ่มเสี่ยงต้องใช้นะคะและสำหรับประชาชนที่อยู่ในจุดที่เป็นพื้นที่กระทบ เป็นพื้นที่สีแดงต้องหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งใส่หน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่น N95 เพื่อดูแลร่างกายนะคะและถ้าหากว่ามีอาการผิดปกติต้องรีบไปพบคุณหมอค่ะ ย้ำคุณผู้ชมนะคะว่าเราสามารถตรวจสอบติดตามสถานการณ์ฝุ่นผ่านทางเว็บไซต์ air4thai.com และ airbkk.com รวมถึงแอปพลิเคชัน Air4Thai และ AirBKK ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะช่วงนี้อยู่ในช่วงของวันหยุดยาวค่ะจะพาไปติดตามบรรยากาศการท่องเที่ยวในหลายพื้นที่เลยนะคะซึ่งถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างวันมาฆบูชากันด้วยนะคะก็มีประชาชนจำนวนมากเลยค่ะที่ไปร่วมงานแล้วก็ชมโขนอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาที่นครศรีธรรมราชนะคะขณะเดียวกันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของค่าฝุ่นละอองที่เกินค่ามาตรฐานนะคะแต่พบว่าเช้าวันนี้ค่ะที่ย่านดอยถนนนะคะก็ยังมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปชมไปสัมผัสความหนาวเย็นกันอยู่เลยนะคะเพราะว่าเช้าวันนี้อยู่ที่แค่เพียง 6 องศาเซลเซียสมีนักท่องเที่ยวขึ้นดอยกว่า 2,000 คนค่ะ ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะแม้ว่าจะประสบปัญหามลพิษทางอากาศจากฝุ่นควันไฟป่า แต่บรรยากาศการท่องเที่ยวค่ะยังคึกคักในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลวันมาฆบูชานะคะ อย่างที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองอากาศยังคงหนาวเย็นเช้าวันนี้แต่เลขตัวเดียว 6 องศาเซลเซียสค่ะมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นรอชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าเกือบ 2,000 คน ขณะที่บรรยากาศการท่องเที่ยวบริเวณข่วงประตูท่าแพตัวเมืองเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยต่างชาติพากันไปถ่ายรูปกำแพงเมืองเก่าถ่ายรูปกับฝูงนกพิราบกันอย่างคึกคักเลยนะคะนี่ถือเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คแล้วคนก็สนใจไปถ่ายรูปกันด้วยก็ถือเป็นการสร้างรายได้ให้กับช่างภาพอิสระที่ให้บริการค่ะ เขาจะทำให้นกตกใจนะคะแล้วก็บินขึ้นมาถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยว คือเขาบอกว่าสร้างรายได้กันนี่วันหนึ่งนับพันบาทเลยนะคะ ส่วนที่ย่านถนนช้างม้อยหรือฮ่องกงเชียงใหม่อีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญที่กลุ่มวัยรุ่นค่ะเขาจะมานั่งจิบกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปกับร้านเฟอร์นิเจอร์หวายสวยๆแบบนี้นะคะบรรยากาศก็ยังคงคึกคักอยู่เช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนที่ด้านหน้าพระวิหารหลวงวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุณอภินันท์เผือกผ่องเป็นประธานเปิดงานนะคะแล้วก็รับชมการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดพรหมวงศ์ขออภัยค่ะชุดพรหมพงษ์วงอสุราเนื่องในการจัดงานมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุประจำปี 2566 มาฆะ มานะ มานครซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นร่วมกันกับจังหวัดนครศรีธรรมราชหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นในช่วงวันที่ 2 ถึง 6 มีนาคมเพื่อเป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันมาฆบูชาและร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า 80 ปีกว่า 800 ปีนะคะของเมืองนครและสนับสนุนการนำในการนำเสนอพระบรมธาตุเจดีย์เข้าสู่บัญชีมรดกโลกโดยที่ท่านผู้อำนวยการททท.ของสำนักงานนครศรีธรรมราชบอกว่างานมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุในปีนี้กิจกรรมหลากหลายเลยนะคะมีพิธีสวดมนต์ฟังธรรมเจริญจิตตภาวนา ถวายเป็นพุทธบูชา กิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชา มหกรรมเครื่องถมนคร พิธีกวนข้าวมธุปายาตยาคู พิธีสมโภชผ้าพระบทพระราชทาน ริ้วขบวนผ้าพระบทพระราชทาน พิธีถวายผ้าพระบท การแสดงศิลปะวัฒนธรรม โนราบูชาพระธาตุเป็นต้น และมีไฮไลท์ที่สนับสนุนส่งเสริมการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ คือการแสดงโขนที่ยิ่งใหญ่ตระการตา เพื่อแสดงความเป็นอัตลักษณ์และวิถีไทยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดระยองนะคะพาไปดูกันหน่อยเขามีการจัดงานบ้านฉาง Bike Week 2023 ครั้งที่ 1 ค่ะที่บริเวณชายทะเลบ้านพลาตำบลพลาอำเภอบ้านฉางส่งเสริมการท่องเที่ยวพื้นที่ชายทะเลนะคะจัดขึ้นในช่วงวันที่ 4-5 มีนาคม ก็เป็นกิจกรรมที่เปิดมุมมองการท่องเที่ยวด้วยการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ชื่นชมความงามและธรรมชาติอย่างใกล้ชิดค่ะ ก่อนเริ่มงานก็มีการตั้งขบวนขับขี่ปลอดภัยไปรอบเมืองบ้านฉางนะคะมีรถบิ๊กไบค์ออฟโรดนับร้อยคันเลยค่ะมาเชิญชวนนักท่องเที่ยวร่วมงาน แสดงถึงความรักความสามัคคีของผู้รักการขับขี่มอเตอร์ไซค์ เป็นเครือข่ายระดับเอเชียและระดับโลกเลยนะคะอีกทั้งกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมากับบิ๊กไบค์เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงค่ะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลย งานนี้ก็มีกลุ่มผู้ชื่นชอบขี่มอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่หรือว่าบิ๊กไบค์เดินทางมาร่วมงานกว่า 1,500 คันเลยค่ะไฮไลท์ก่อนเปิดงานก็จะมีการแสดงรำวงย้อนยุคจากคณะท่าอากาศยานก็ช่วยกันไร่รำกับชาวสองล้อหน้าเวทีกันอย่างสนุกสนานแบบนี้ละค่ะ
เราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดบรรยากาศทางการเมืองค่ะรวมถึงติดตามข้อมูลกันด้วยเรื่องโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะข้อมูลสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติยังมีโอกาสสำหรับการยื่นอุทธรณ์ได้เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ฉัน ลิซ่า ถึงจะมีหลากหลายตัวตน แต่สิ่งที่ไม่เคยลืมคือ